ก็จงพราววาวพราวสกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม
สวัสดีครับพราวเลย
มีความสุขเนาะ
ทำอะไรเนี่ยยิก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 
ดูปีนี้มันเป็นปี ของหนู
โอ้
ปีอะไร
ปีคน
อีกที ปีนี้เป็นปี
ยิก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 
โอ้ย ปีนี้เป็นปีชง
โอ้ย ถ้าชงขนาดนี้เนี่ยไปพบกับเขาเลยเดี๋ยวครับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
ใคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮ่องเต้เสด็จแวว
ไม่ใช่ฮ่องเต้ฮ่องเต้อยู่นี่
อ๋อจริง
อ๋อเหรอ
แหมเอาลุกไม่ขึ้นเลยมันเล่นมากเลยโอ้โ
เป็นอะไรนี่ไงนี่ไง
เป็นเกามันเกาเชิญประทับ
ห
เชิญประทับ
นะฮะ
ไอ้ยาสีเสื้อกับสีโซฟา
โอ้ ชุดเดียวกันเลย
เหมือนนัดกับฝ่ายฉากมาไงไม่รู้
นัดมาแล้ว
ใครอยากจะสะเดาะเคราะห์อะไรก็มาแล้ว แต่งตัวมาแล้ววันนี้
เอาธูปเอาเทียนมา
ไม่ปีนี้เนี่ยลิตาเขาบอกว่าเขาเป็นปีชง่
ใช
ในเรื่องของชงเนี่ยผมว่าเราก็อาจจะได้ยินมาตั้งแต่ต้นปีนะแล้วก็ยิ่งช่วงเข้าใกล้เทศกาลตรุษจีนเนี่ยโอ้โหหลายคนแบบ
ฮะ
กังวลมาก
ค่ะ
นี่อีกกี่วันตรุษจีนนะอาจารย์
วันนี้เนี่ยที่เราออกอากาศเนี่ยถือว่าเป็นวันจ่าย
อ่า
พรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้
นะ
ค่ะ
แล้วก็
โอ้วันต่อไปก็
วันตรุษจีน
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะได้กินขนมเทียนละ
นะครับ
โอ้มีหน้าตัวเหมือนได้ขนาดนี้
โอ้
ครับ
ผมว่าตัวขนาดนี้ได้เป็นขนมเข่งมากกว่า
เดี๋ยวนะคะเป็นพี่น้องกันเหรอคะ เข้ากันดีเหลือเกิน
นะครับคือในเรื่องของชงนะครับก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าจริงๆทุกๆปีเนี่ยพอเราเปลี่ยนเข้าสู่ปีนักษัตรใหม่เนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องปีชงเกิดขึ้นต้องทำความเข้าใจว่าปีชงมันไม่ได้หมายความว่าเป็นปีที่ไม่ดีนะ
ครับ อ๋อเหรอ
บางคนยังเข้าใจผิดนะ
ค่ะ
ยังคิดว่าปีชงมันเป็นปีที่แบบ แย่แล้วล่ะ
ไม่ต้องหลายคนหรอกผมก็นึกว่ามันไม่ดี
นะครับคือที่หลายคนกังวลว่าไม่ดีเนี่ยเพราะว่าคนที่มีปัญหาในปีชงเนี่ยก็มักจะมาเล่าให้เพื่อนฟังไง
ใช่
เธอเนี่ย เพราะฉันชงเนี่ยมันถึงเป็นอย่างนี้
ฉัน
ฉันถึงตกบันไดเนี่ยรถฉันก็ถูกชนแบบเนี้ย
อ๋อ
ในขณะที่อีกคนหนึ่งชงเหมือนกันแต่ถูกลอตเตอรี่ เงียบเลย
เขาไม่บอกไง
ไม่บอกใครอยู่แล้วว่าลอตเตอรี่เนี่ยแหมเดี๋ยว
ไม่บอกใครไง
ใช่ไหม
ญาติก็แห่กันมา
ดังนั้นเนี่ยคนที่ชงแล้วชีวิตดีขึ้นก็มี
ครับ
แต่แน่นอนแย่ลงก็มีที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าปีชงมันเป็นปีที่เหมือนกับเราแรงขึ้น นะพอเราเปลี่ยนรอบนักษัตรเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันก็จะมีอยู่4ปีที่แบบเหมือนกับชีวิตในปีมะเส็งนี้เนี่ยจะแรงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้น นะครับแต่ว่าขึ้นชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าหากเราไม่เตรียมตัวนะโอกาสที่มันจะมีปัญหา
ค่ะ
ก็จะเกิดขึ้นไอ้เหมือน
คือผลกระทบก็รุนแรงขึ้นอ่ะ
ใช่เหมือนอย่างนิตาสมมุติว่าเจอกับการเปลี่ยนแปลงปีนี้จะมีหนุ่มๆเข้ามาเนี่ย
ค่ะ โอ้ยหนูเนี่ย
สมมุติ
สมมตินี่เป็นเรื่องสมมติอยู่ นะครับ
ดีดดิ้น
เนี่ย
นี่ยังไม่วันตรุษจีนเรายังสมมุติได้
เหลือเกิน ฮะ
วันตรุษจีนเราต้องพูดแต่สิ่งดีๆ
ที่พูดแต่จริงๆอ่ะ
นะครับสมมุติว่ามีคนเข้ามาเนี่ยและลิตาไม่ได้เตรียมตัวกับความรักเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับอาจจะแบ่งเวลาไม่ลงตัวบ้าง
โอ้โห
หรือว่าอาจจะ
ตายต้องเยอะมากเลยนะถ้าแบ่งเวลาไม่ลงตัว
<laughs>
หรืออาจจะพูดคุยอะไรกันเหมือนแบบไม่พร้อมที่จะมีชีวิตคู่เนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้แต่ถ้าเกิดลิตารู้แล้วว่าเอ๊ะปีนี้ฉันจะต้องมีแฟนแน่นอน
โอ้โห
เตรียมตัวมาอย่างดีเสื้อผ้าหน้าผมลดน้ำหนักไป15โล
10
<laughs> เดี๋ยวทำไมต้องลดน้ำหนักด้วยถ้ารู้ว่าจะมี
<laughs>
หนูไม่ลด
ใช่ไหมคือเตรียมตัวให้พร้อมปุ๊บเนี่ยความรักเราก็มีสิทธิ์ที่จะสมหวังลงตัวได้
เออ ฮะ คือเตรียมพร้อมดีกว่านะเตรียมตัว
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ชงคือคนที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
ปีนี้ปีมะเสงปีไหนชงบ้าง
ครับ นะครับต้องย้ำเลยว่าคำว่าชงเนี่ยจริงๆใช้แค่ปีเดียวด้วยนะอีก3ปีที่เหลือเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าปีชงด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกเจ้าภาพร่วมฮะ
ใช่
เอาล่ะ อ๋อมีเจ้าภาพหลักกับเจ้าภาพร่วม
เจ้าภาพร่วม
เอาเจ้าภาพร่วมก่อนเนี่ยหนึ่งก็คือคนที่เกิดในปีมะเสงเอง
ฮะฮะ อ๋อ
นะครับหลายคนสงสัยว่า
มาเส่งชนมาเส่งอย่างเงี้ย
นี่มันปีฉันน่ะ
เออทำไมฉันไม่ชงอ่ะ
ทำไมฉันจะไม่ดีหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคือในหลักของโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาถือว่าชีวิตของเราพอครบรอบ12ปี
เออ
จะเปลี่ยน
มันเหมือนกับการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคนที่เพิ่งเริ่มต้นเกิดใหม่ก็อาจจะยังแบบอ่อนแอยังไม่แข็งแรง
อ๋อ
ครับผม
นะครับดังนั้นใครที่อยู่ในปีมะเสงไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย12 24 36 48 เนี่ย
เป็นรอบ
คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะเหมือนกับเรากำลังได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับปีมะเสงส่วนมากจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเราเอง นะครับสาเหตุไม่ต้องไปโทษใครเลย
ค่ะ
ดูแลตัวเองเป็นอันดับแรกนะครับ คนที่2นะครับที่ก็ถือว่ามีผลร่วมกันนะครับก็คือคนที่เกิดในปีวอก
ปีวอก
อ่า
นะครับปีวอกนี่ก็อาจจะเป็นปีหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันจะเป็นปีที่เหมือนกับรอบนี้ วอกกับมะเสงเนี่ยมันเหมือนกับความขัดแย้งในเรื่องของงานปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับหรือว่าการพูดคุยเจรจาติดต่อประสานงานเนี่ยคนปีวอกอาจจะต้องเจอกับสังคมใหม่ๆเยอะ
ค่ะ
นะครับบางทีคนนู้นเราไม่รู้จะคุยกับเขายังไงดี
อ๋อ เออ
นะครับติดต่อไม่ถูกไปไม่ถูกช่องทางโอกาสมีปัญหาก็มีแต่ถ้าเกิดเราเตรียมตัวดีเนี่ย เราอาจจะได้มิตรสหายใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆในชีวิตก็ได้
ครับ
นะครับส่วนอีกหนึ่งปีนะครับก็คือปีขานนะครับ
ค่ะ
หรือว่าปีเสือนะครับคนปีขานอย่าเพิ่งเซ็งนะ
เอาพี่เหรอ
คือคนปีขานเนี่ยอาจจะบ่นว่าเอ๊ะเพิ่งชงไปเอง
อืม
เมื่อ2ปีที่แล้วถ้าคนปีขานจำได้
ใช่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 
โดนอีกแล้ว
ว่าโดนอีกแล้วนะครับก็เรื่องราวมันแตกต่างกันนะครับในรอบนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดในปีขานเนี่ยคงจะต้องย้ำเตือนเพราะว่าจะเป็นปีที่เหมือนกับชีวิตจะต้องได้เดินทางเยอะ
จำได้ อ๋อ อืม
ได้เจอสถานที่แปลกๆใหม่ๆนะครับเรื่องของงานก็จะเยอะขึ้นนะครับอาจจะทำให้เวลาในการดูแลตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
อืม
ต้องระมัดระวังมากขึ้น3ปีที่เราพูดถึงนะครับก็คือปีมะเสงปี
ค่ะ
ครับ
วอกปีขานเนี่ยเราถือว่าเป็นปีที่ร่วมชง
ครับรวมชง
นะครับ คำว่าชงเนี่ยใช้แค่ปีเดียว
ครับ
ก็คือปีกุลคนที่เกิดปีกุลเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ชงเป็นหลักในปีนี้ชีวิตก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่อง
อืม
นะครับอย่างปีอื่นๆก็จะเปลี่ยนเป็นบางเรื่อง
นิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าปีกุลเนี่ยก็เรียกว่า full option เลย
โอ้โหเปลี่ยนทุกเรื่อง
นะครับมีทุกเรื่องนะครับบางคนทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมที่ทำงานที่บ้านเรื่องความรักเรื่องสุขภาพอะไรก็ตามเนี่ย
อืม ครับ โหโดนครบละ
มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะดังนั้นคนจีนก็เลยต้องย้ำเตือนว่าปีไหนที่ชงเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวดีๆนะ
อืม เออ
คนที่อยู่ในรอบ4ปีนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือว่า
ครับ
เรื่องของการเตรียมตัวโดยเฉพาะเรื่องของการทำบุญอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคนจีนเนี่ยหรือว่าพุทธศาสนาแบบมหายานเนี่ยเขาก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีเทพองค์หนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ในการดูแล
ครับ อืม
ดูแล
ดวงชะตาเนี่ยไม่เหมือนกันในแต่ละปีนะครับซึ่งองค์นั้นเนี่ยเขาจะชื่อว่าเทพไท้สวยเอี้ยะ
อ๋อ ไทยสวยเยอะ
คนที่ปีชงก็ต้องท่องชื่อเทพองค์นี้ดีนะครับเทพไท้สวยเอี้ยะก็จะทำหน้าที่โดยเขาจะเปลี่ยนหน้าที่กันวันที่4
ค่ะ
กุมภาพันธ์เปลี่ยนมาแล้วล่ะเนี่ยตอนนี้
อืม
อ๋อ
แท็กเรียบร้อยปั๊บ
อยู่องค์ปัจจุบันแล้วนะครับซึ่งใครที่ชงก็ควรจะเขาเรียกว่าเหมือนกับไปทำบุญเพื่อไปขอพรเทพที่เขาดูแลดวงชะตาในปีนี้
ครับผม อื
ให้ท่านเนี่ยช่วยคุ้มครองดูแลตัวเรานะครับ
ม
ค่ะ
แต่ทีนี้ ไท้สวยเอี้ยะเนี่ยชื่อก็ไม่ค่อยได้ยินนะ
เออนั่นสิ
นั่นน่ะสิคะ
แล้วจะไปหาที่ไหน
นั่นเนี่ยหาที่ไหนดีอ่ะ
นะบางทีคนที่แบบอาจจะไม่เคยไปทำบุญหรือว่าไม่เคยไป
อืม ไม่ได้เข้าวัดจีนอะไร
วัดจีนอะไรแบบเนี้ย
ไม่รู้เลยว่าไหว้ที่ไหนดีล่ะ
อย่างเงี้ย
ใช่นะครับส่วนมากก็จะอยู่ในนี่ฮะตามศาลเจ้าตามวัดจีนนะครับก็จะมีเทพไท้สวยเอี้ยะอยู่นะครับ
ครับ
คือไปวัดไหนก็ได้มีหมดใช่ไหมคะ
เวลาไป ใช่แต่ก็ต้องหาเพราะบางวัดอาจจะไม่มี
นั่นเนี่ยฮะ
นะครับต้องสอบสืบหาข้อมูลก่อน
ถ้าหาไม่ได้จริงๆเรามีอะไรไหว้แทนได้ไหมฮะ
จริงๆผมมองว่าในเรื่องของการทำบุญเนี่ยมันได้ทุกอย่างนะ
อืม
คือพอเข้าสู่ปีใหม่แล้วเราเริ่มต้นด้วยการทำบุญนะคุณอาจจะไม่เจอไท้สวยเอี้ยะก็ได้นะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าผมว่าการที่เราทำบุญตั้งใจแล้วก็จิตใจเราระลึกถึงว่าปีนี้เรากำลังจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ขอให้เรามีสตินะครับขอให้เราเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับคุณอาจจะไม่ต้องเจอไท้สวยเอี้ยะก็ได้
ค่ะ
อืม
ไปตามวัดตามอะไรแบบนี้ทั่วๆไปอย่างที่เราทำบุญกัน
ทำบุญปกติเลย
นะครับไปกราบพระไปสวดมนต์ในโบสถ์การทำบุญนั้นนะครับคงไม่ได้บอกว่าคุณไปไหว้ครั้งเดียวแก้แล้วก็ทุกอย่างจะดีขึ้นเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเราเชื่อในเรื่องของชงมันชงตลอดทั้งปี
ค่ะ
เออ
จนถึงกุมภาปีหน้านู่นน่ะ
โอ้โ
โอ้โห
คุณจะไปทำบุญวันเดียวแล้วอยู่ได้365วันเนี่ย
ห เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ดังนั้นคนที่ชงก็หมั่นขยันหาความรู้เติมปัญญาให้กับตัวเองเพราะเราต้องเจอสิ่งแปลกๆสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ท้าทายแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็หมั่นเติมบุญให้กับเราเพราะเราจะได้มีกำลังใจจากบุญที่เราทำและปีมะเส็งนี้ก็จะเป็นปีที่ดีโดยเฉพาะคนที่ชงอย่างแน่นอน
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลามากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอจงพราววาวพราว
มาถึงช่วงที่แฟนคลับพราวไนท์รอคอย
ค่ะ อืม
เอาของดีมาแจกอีกแล้ว
เป็นเรื่องของกิจกรรมใช่ไหม
ค่ะ
ได้ยินว่างวดนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ช้างก็คุณฮ่องเต้เนี่ยใจดีแจกเพียบเลย
ใช่
นะคะ
เป็นชุดของขวัญมงคลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปีเสียนะคะ
ค่ะ
เป็นแผ่นยันนำโชค แล้วก็หนังสือ
ยังไม่หมดค่ะ
ยังมีอีก
เรามีงานอาร์ตมาให้ด้วย
ออด เหรอ
อย่าตกใจไปคุณฮ่องเต้ของเราค่ะชอบวาดภาพสเก็ตงานสวยมาก
อืม
ทำเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะเอามาฝากค่ะ
ได้ยินว่าฝีมือเยี่ยมทีเดียวขนาดเห็นมีหนวดนะรูปร่างเหมือนอะไรที่ขายไก่อะ
ค่ะ ยืนอย่างนี้ป่ะคะ
<laughs> หน้าตาอย่างนั้นแต่ว่าวาดรูปได้ดีทีเดียวแหมศิลปินน่านิยมมากเลยต้องมีไว้เพราะฉะนั้นวิธีทำยังไงคะคุณเปิ้ล
ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ เข้าไป www.
passiontoproud.com หรือ Facebook ของเรานะคะ facebook.com/passiontoproud ค่ะ
ถึงเวลาต้องส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้วล่ะค่ะแล้วมาพบกันใหม่ศุกร์หน้านะคะสำหรับคืนนี้
ไป <chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จงพราว พราวสักดาวดังดวงดาวที่สูงค่า พราว พราวทองนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้น เธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราว